นี่ครับเทียบกันครับสัดส่วนครับโอ้โหไหวนี่ต่างกัน ฝีไม้ลายมือนี่โอ้โหดูจากการออกแข้งนี่เห็นเลยครับ
โอ้โหออกได้เร็วครับนกกระจิบ
เร็วมากครับอาวุธเร็วจริงๆ
สังเกตปลอยผมของบุญโสเทียครับ ทำเป็นสีเขียวสีทอง
บุญโสเทียก็ไม่สนแล้วครับอาศัยนักมวยกัมพูชานี่
โอ้ย
แม่มีข้อสังเกตอยู่อย่างแตกยากครับ
ก็ประเภทเขียวว่านนะครับอาบน้ำมนต์มาเลยครับ หัวซ้ายเข้าไปครับนกกระจิบ
ดูครับ ว่าบุญโสเทียจะเดินมารับได้แค่ไหนครับ แม้แต่จะว่าไปบุรีรัมย์กับกัมพูชานี่ก็ติดกันละครับ
โอ้โหวัย32แต่ว่ายังพลิ้วจริงๆครับนกกระจิบ ไม่ยอมเป็นเป้านิ่งนะครับบุญโสเทียนี่เดินแหม่เต็มฝ่าเท้าเข้าหาครับเจอหมัดของนกกระจิบ
ขยับเข้ามาครับบุญโสเทียโอ้โห ออกแต่ละแข้งของนกกระจิบนี่ เน้นเลยนะครับ นี่ดูครับ สเต็ปเท้าแกเร็วมาก
อายุเป็นเพียงตัวเลขจริงๆครับนกกระจิบครับ โอ้โหพยายามจะเสียบเข่าเลยครับบุญโสเทีย ยืนด้วยปลาเท้าเลยครับนกกระจิบไม่ยอมเป็นเป้านิ่ง อุ้ยมีศอกอันตรายครับ
รัดเอาไว้แม่ยังแม่ คุณโสเทียนี่จะเดินเข้ามาทื่อๆแบบนี้นี่โอ้โหโดนเตะยับแน่ครับ ต้องมีอาวุธนำให้มากกว่านี้ครับ ดูครับ
โอ้โหไม่ยอมให้เข้าถึงตัวเลยครับแบบนี้ครับนกกระจิบ
โอ้หาตัวไม่เจอครับบุญโสเทีย
ตบพุกซ้ายแต่ว่าบุญโสเทียพยายามออกแข้งครับแต่ว่านกกระจิบก็คืนทันทีอ้าวลูกนี้ครับยกเทไม่เป็นไร
โอ
โอ้โห้
ย แหมอาศัยช่วงที่ยาวกว่าครับบุญโสเทีย แต่นกกระจิบแกเร็วครับ ดูครับ ถอยถอยถอยแล้วก็ดีดดูครับนี่เหลี่ยมมวยล้วนๆเลยครับ
เขินเล็กๆครับหันไปยิ้มไปที่มุมครับ
<laughs> ยิ้มแย่ๆเลยครับ
โอ้อาจจะต้องใช้ความพยายามเยอะหน่อยเลยครับบุญโสเทียครับ ฟันศอกเข้าไปแต่ก็มันยังไม่เต็มเลยครับ
มันก็ติดบังติดดูนี่ครับเหลี่ยมมวยอีกแล้วครับนกกระจิบ
เอ๊ยยังไงครับเริ่มจะหันไปมองพี่เลี้ยงบ่อยเลยครับบุญโสเทีย
งงหรือเปล่าครับ
อาจจะไม่นึกแล้วครับว่านกกระจิบนี้จะเต็มไปด้วยความรวดเร็วแบบนี้ครับ
แล้วนกกระจิบเองนี่จริงๆก็ข้ามฟากไปต่อยฝั่งกัมพูชาบ่อยๆอยู่นะครับ เป็นหนึ่งในนักมวยที่กัมพูชาไม่ค่อยอยากต่อยด้วยครับต่อยยากครับ
หัวไปที่พับนอกครับโอ้โหเจีย
แล้วต้องมีอาวุธนำให้มากกว่านี้ครับจะมาแลบลิ้นปิ้นตาหลอกนกกระจิบไม่มีประโยชน์ครับ
ไม่มีแต้มนะครับลูกนี้ เริ่มมีบัตรได้ครับโอ้โห หัวพับนอกครับคราฟฟิกครับเตะไปที่บริเวณข้อต่อหัวเข่า
นี่แหละครับลูกอันตรายเลยครับแบบนี้ครับกวาดไหมโอ้ยเปลี่ยนสลับข้างอีก
แหมมีสลับดอกด้วยนะครับ ถีบยัน เข้ามายังไงครับ โอ้โหเข้ามาเจอเข่า แม่ก็น่าจะปวดเสียนเวียนเกล้าพอสมควรเลยครับบุญโสเทียครับ
เร็วจริงๆครับนกกระจิบครับ โอ้บุญโสเทียนี่ถ้าเข้าไม่ถึงนี่อิ่มแน่ครับ ไม่ใช่อิ่มข้าวนะครับอิ่ม
โอ้โห้
โอ ย หมัดขวาครับแหมครอสเข้าไป
อ้าวเริ่มมีศอกครับบุญโสเทีย
แต่มันยังไม่ถึงอะครับ
โอ้โหนี่ครับถึงแน่นอนครับแข้งซ้าย ถีบซ้ายยัน แม่จะถีบหน้าครับเจอหมัดของนกกระจิบ
โอ้ยโดนมาอีกแล้วโอ้ยหักเหลี่ยมครับกระตุกนิดเดียวเอง
ลิ้นเริ่มจะไม่แลบแล้วครับบุญโสเทีย เริ่มจะเก็บลิ้นแล้วครับ ต้องเอาจริงเอาจังแล้ว
ปักศอกก็ยังห่างเป็นวาครับ
โอ้โห แม่สอกไปก็ยังไม่ถึงเลยครับบุญโสเทีย
แม่ทีมงานของนกกระจิบบอกเลือกเอาครับนี่นกกระจิบก็เลือกเลยครับ <laughs> อารมณ์ดีครับต่อยไปยิ้มไปครับ หมัดแรกกระศอกครับ
ดูแล้วก็ยังสบายๆครับนกกระจิบศิษย์พ่อแอด
โอ้ยเข่าแล้วก็คาไว้ครับ โอ้มองมุมบ่อยครับ บุญโสเทียครับโอ้จะเอายังไงดีครับโอ้โดนตบซ้ายเข้าไปอีก
โอ้เหมือนจะทำอะไรไม่ค่อยถูกแล้วครับบุญโสเทีย เข้ามาแทงซ้ายเอ้าโอ้ยเริ่มมีหมัดครับต่อยลำตัว แม่แต่ว่าแค่นี้บ่อยั่นครับนกกระจิบ
โอ้ชัก กวาดไม่ลงครับโอ้โหรัดล่างอีกครับนกกระจิบครับโอ้ มาหลากหลายจริงๆครับ โอ้ยไม้คู่ครับ
โอ้โห
โอ้แข้งขวาตามด้วยหมัดขวา
แม่อย่าบอกว่าไม่เจ็บนะครับไม่เชื่อครับลูกเมื่อสักครู่ โอ้โหยังไงครับยิ่งมากยกตอนนี้ บุญโสเทียคงจะเริ่มอึดอัดแล้วแหละครับ
โอ้หักศอกก็ยังห่างอยู่ครับ
เริ่มเดินเร็วขึ้นครับบุญโสเทียครับจะเอาอะไรสักอย่างนึงก็ต้องเอาโอ้โห
โอ้ยตัวเล็กเตะก้านคอตัวสูงครับ เกือบไปครับเอาโดนนี่ครับ แกเดินเข้ามาแล้วทื่อไปครับบุญโสเทีย
แม่ต่อยแล้วออกเลยครับนกกระจิบ รวบซะ
ดูครับ
แม่มองที่มุมเลยครับบุญโสเทียเอายังไงดีลูกพี่
โอ้แก้ปัญหาบนเวทีไม่ถูกแล้วครับตอนนี้บุญโสเทียครับเจอลูกเก่านกกระจิบเข้าไป เอาง้างศอกก็ยังไม่โดนครับเอาโดนหมัดเข้าไปอีก โอ้ ขยับขยับแหม ลัดร่างครับนี่ครับเก็บอาวุธเข้าไปอีกครับโอ้ย อาปากหวอครับบุญโสเทียครับจะแก้ปัญหาอย่างไรครับ ถีบอีกแข้งซ้ายอีกเอา โอ้เดินเข้าไปวันนี้นี่ บุญโสเทียกลับบ้านไม่ต้องกินข้าวแล้วล่ะครับ
อิ่มครับอิ่มแปร่เลยครับ โอ้โหลูกนี้ไปกันหมดเลยครับ3คนบนเวทีครับ
นักมวยเก่าเหมือนกันนะครับกรรมการครับอามี่สศิประภายิมครับ
โอ้โห หัวแข้งขวา
แล้วก็โหนไว้ด้วยครับ โอ้เก่าจริงๆครับนกกระจิบครับ ขวางหน้าได้ก็แทงไม่ได้ครับบุญโสเทีย
เดินเร็วขึ้นครับบุญโสเทีย โอ้โหแข้งซ้ายครับได้แล้วก็รวบ บุญโสเทียพยายามชวนบูวงในเลยครับ แต่รู้นะครับว่าเป็นเกมไม่ถนัดครับนกกระจิบก็ยกกำแพงบังไว้ เดินเร็วขึ้นครับอีก1 นาทีสุดท้ายเข้ามาเอาซ้ายออกไม่ออกเอาเจอหมัดขวาครับ
โอ้โห
โอ้โห
เขินเลยครับลูกนี้บุญโสเทียครับเจอเหลี่ยมกระตุกเข้าไปครับ
ได้ซ้ายหมัดหนึ่งครับแม่เพิ่งจะมาเริ่มเดินเร็วเลยครับบุญโสเทีย
แต่ โหไอคิวมวยแกนี่ถือว่าร้ายกาจมากครับนกกระจิบถ้าอาวุธหนักกว่านี้ซะหน่อยนี่โห โอ้ดูครับดักต่อยซ้ายครับ ถีบยันเอาไว้ แข้งขวามาครับโอ้ โอ้นกกระจิบนี้เป็นประเภทพวกพริ้วเร็วครับอาวุธสวยงามครับจุกจิกครับ โอ้มวยทรงนี้นี่ต่อยยากครับ บุญโสเทียก็โอ้อาศัยขว้างแล้วล่ะครับ ก็ยังคล่อมไปอีกครับหมัด แล้วก็ไม่มีปัญหาครับเป็นนกกระจิบศิษย์พ่อแอดครับชนะคะแนนไปได้แบบโอ้โห ชนิดสอนมวยเลยครับ เก๋าจริงๆครับ